เธออาจจะมีกันแต่ตัวฉันอาจจะมีชาถ้ารวมกันก็ดูดกัญชากันไหม
เฮ้ยคำคมเหรอ
กูชวนจริงๆ
สวัสดีจ้ามากันแต่เช้าเลย
ร่างกายอ่ะมันไม่อยากออกมาจากบ้านเลย
เพราะอะไรตอนนี้
แต่ใจอะสิมันมุ่งมั่นอยากจะมาหาเธอเหลือเกิน
เฮ้ยให้มันน้อยๆหน่อยไอ้เพิ่มเปิดทางให้ไอ้ทับมันบ้าง
ไอ้เพิ่มไอ้ทับไอ้งอกแล้วมึงอ่ะ
สัตวัตสัตวัต
โอ้ยด่าเขาไอ้สัตว์นรก
ก็ปากมึงอย่างนี้ไง
เอานี่จะสั่งอะไรกันจ๊ะ
อยากมานั่งเฉยๆยังไม่ได้สั่งได้ไหมแต่ถ้าถามว่าอยากรับแล้วก็รับเลี้ยงดูได้นะ
ถามพ่อก่อนนะ
เฮ้ยไอ้นั่นคุยไม่รู้เรื่อง ไม่เอาลูกสาวกูเหรอ ไม่อยากมีเรื่องกูเหรอเจ๊
นี่ถามจริงๆนะโควิดใครก็กลัวใช่ไหม
ใช่
บอกให้เลยนะเห็นหน้าน้องนี่นะพี่อยากเป็นโควิด
ทำไมอยากเป็นโควิดวะนุ้ย
โคโรนาเป็นไวรัสแต่โคตรน่ารักอะเป็นเธอ
หน้ากากอะใส่ไว้ต้านไวรัส แต่เธอน่ารักอะใจพี่น่ะมันต้านไม่ไหว เป็นไง
ระหว่างมะเร็งกับโควิดไม่รู้ปอดจะเลือกอะไร
นี่
แต่หัวใจของพี่เลือกเธอ
เธออาจจะมีกันแต่ตัวฉันอาจจะมีชาถ้ารวมกันก็ดูดกัญชากันไหม
คำคมเหรอๆจะบ้าหรือเปล่า
กูชวนจริง
สวัสดีแม่ค้าคนสวย
ผู้กองอยากทานอะไรหรือเปล่าคะ
อุ้ยเรียกพี่ผู้กองดีกว่า
ก็เขาเรียกผู้กองเลย
เรียกพี่ผู้กองอยากให้เรียกพี่ผู้กองทำไมเหรอ
ผู้กองก็คือผู้กอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร
ใจเย็นๆนะคะเชิญนั่งเชิญนั่งก่อนค่ะเชิญนั่งค่ะ
มีแค่3ดาวทำแอคเพื่อนกูดมแรกกูยังไม่พูดเลย จะดึงดาวล่วงบ่าหมดเลย
มึงอะไรที่เป็นยาเสพติดเล่นหมดเลยนะไอ้เจี๊ยบ
เอาทุกอย่างอ่ะคนรักเมา
แม่งเสียงทุก
คิดถึงเบสก็เลยมานะจ๊ะ
ไม่ต้องเรียกน้องหรอกค่ะเรียกหลานดีกว่า
อ้าวทำไมเรียกหลานล่ะคะ
ก็แก่กว่าพ่อหนูอีกนะคะเนี่ย
แม่ไม่ใช่ผู้กอง
นี่บอกตรงนะวันๆไม่ทำอะไรอ่ะดูแลประชาชนเนี่ยมึงแน่จริงถอดชุดต่อยกูเปล่า
โอ้ยมึงก็ได้เปรียบสิต่อยคนแก้ผ้าไอ้เนี่ย คนแก้ผ้าก็ต้องนั่งมือหมัดก็ต้องเปล่าไปมือก็ต้องปิด จะสู้มึงได้ยังไงอ่ะ
ถามจริงเป็นตำรวจหรือเป็นตลกกันเนี่ย
ตลกอะไรพวกผม
ก็มายืนทำตลกให้ประชาชนดูอย่างเงี้ยบอกให้ก่อนนะพวกผมนี่ไม่ใช่ธรรมดานะเฮ้ยลองคุยนะ
พ่อผมร้อยโทจรูญชัยเสนา
นี่ลพบุรี
วีรบุรุษเขาค้อผู้ก่อการร้ายอยู่บนภูเขา F16 ยิงพ่อผมปั๊บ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 พ่อผมสัญชาตญาณทหารครับ
เฮ้ยทำไง
หลบข้างหินนี่แล้วก็เอาอาก้าขึ้นมาปั๊บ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 พักเดียวพ่อผมตาย
เอ้าเป็นไรตายโดนยิง
งูจงอางฉกเอ้า กินตาพ่อผมปึ๊บปึ๊บ
แค่นี้ทำคุยพ่อผมนักรบซีเรียพ่อผมต้องสูญเสียหูไปในสงคราม
เฮ้ย
เหตุการณ์วันนั้นพ่อผมออกลาดตระเวนเพื่อไปดูว่าจะมีข้าศึกมาสอดแหนมเราหรือเปล่า
สอดแหนม
นั่นแหละเป็นช่วงที่น้ำป่ากำลังไหลหลากพ่อต้องไปตั้งแคมป์อยู่ชายแดนใจหนึ่งก็ต้องระวังข้าศึกอีกใจหนึ่งต้องระวังน้ำป่าไม่น่าเชื่อตี 3เสียงดังสู้สู้สู้
น้ำป่าไหลหลากกันดิ
ผู้กองเยี่ยวใส่หู
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี